สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง พลังบำบัด ร่างกายคุณรักษาตนเองได้ Spontaneous Healing ผลงานการเขียนของนายแพทย์แอนดรู ไวล์ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 18 เป็นเนื้อหาของบทที่ 7 ลัทธิเต๋ากับการบำบัดสุขภาพส่วนที่ 2 การบำบัดตนเองกับการรักษาโรคเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร หากเราต้องการให้ร่างกายบำบัดตนเอง เรายังควรรับการรักษาจากภายนอกหรือเปล่า คำถามนี้มีความน่าสนใจ สมมุติหากผมติดเชื้อแบคทีเรียจนเป็นนิวมอเนีย ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงที่อาจทำให้ปอดอักเสบและถึงตายได้ ผมไปโรงพยาบาลและได้รับการฉีดยาปฏิชีวนะจนมีอาการดีขึ้น และถูกปล่อยให้กลับบ้านได้ แล้วผมก็หาย อะไรครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผมหายจากนิวมอเนีย คนส่วนใหญ่จะพูดว่าการรักษาทำให้หาย แต่ผมอยากให้คุณลองฟังคำอธิบายอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ยาปฏิชีวนะจะฆ่าและคุมจำนวนของเชื้อโรค จนถึงจุดหนึ่งที่ภูมิคุ้มกันของร่างกาย สามารถรับช่วงต่อและทำงานต่อจนเราหายจากโรคได้ การหายที่แท้จริงจึงเกิดจากภูมิคุ้มกัน ซึ่งลำพังภูมิคุ้มกันก็อาจจะไม่สามารถยุติการอักเสบได้ เนื่องจากปริมาณเชื้อแบคทีเรีย รวมทั้งปริมาณสารพิษ ที่เชื้อผลิตออกมามีมากเกินกว่าจะรับไหว ใช่แล้วล่ะครับ ภูมิคุ้มกันก็คือองค์ประกอบหนึ่งของระบบบำบัดนั่นเอง ผมขอยืนยันว่าสาเหตุสุดท้ายที่ทำให้โรคต่างๆหายไปได้คือ ระบบบำบัด ไม่ว่าจะมีการรักษาหรือไม่ก็ตาม และเมื่อการรักษาได้ผลแล้ว ก็เป็นเพราะการรักษาไม่เอื้อให้กลไกการบำบัดที่มีอยู่ทำงานได้เต็มที่ การรักษารวมถึงการให้ยาและการผ่าตัด สามารถเอื้อให้ระบบบำบัดทำงาน และขจัดอุปสรรคของการบำบัดออกไปได้ แต่การรักษาไม่เหมือนการบำบัดนะครับ การรักษามาจากภายนอกร่างกาย แต่การบำบัดเกิดจากภายใน อย่างไรก็ตาม การไม่ยอมรับการรักษา แล้วรอคอยให้การบำบัดทำงานแต่ฝ่ายเดียว ก็อาจเป็นสิ่งที่ไม่ดีนัก ประเด็นนี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายเคร่งศาสนาผู้หนึ่ง ที่มีผู้พบว่าเขาได้ลอยไปกับกระแสน้ำ เมื่อมีน้ำป่าไหลบ่าเข้าตัวบ้าน เขาหันไปพึ่งพาการสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้า ด้วยมั่นใจว่าพระองค์จะต้องช่วยชีวิตเขาอย่างแน่นอน จนในที่สุดก็ต้องจนมุม ปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อหนีน้ำ เขายังคงตั้งหน้าตั้งตาสวดมนต์ต่อไป แล้วก็มีชายสองคนที่พายเรือหนีน้ำได้มาพบเข้าจึงร้องเรียกเขาให้ลงเรือไปด้วย ชายคนนั้นปฏิเสธพร้อมบอกว่า พระเจ้าจะเป็นคนช่วยผมเอง พอน้ำเริ่มเอ่อท้นมาถึงหัวเข่าก็มีเรือยนต์อีกลำที่แล่นผ่านมาและขันอาสาเพื่อที่จะพาตัวเขาไป ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากผมศรัทธาในพระเจ้าท่านจะช่วยเหลือผมเอง จนสุดท้ายหน่วยกู้ภัยของทางการได้นำเฮลิคอปเตอร์มาหย่อนบันไดเชือกให้ แม้ว่าตอนนี้ระดับน้ำขึ้นมาจนถึงคอของเขาแล้วชายคนนั้นก็ยังโบกมือให้นักบินบินต่อไป เดี๋ยวพระเจ้าก็ช่วยผมเอง เขาตะโกนบอกหน่วยกู้ภัย ไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นน้ำก็ท่วมมิดศีรษะเขา เขาพยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วก็จมน้ำตายจนได้ มารู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองได้อยู่บนสวรรค์เบื้องหน้าองค์พระเป็นเจ้าเขาจึงออกปากตัดพ้อพระองค์ว่า ทำไมท่านไม่เหลียวแลผมเลยผมศรัทธาในพระองค์อย่างแรงกล้ากว่าใครๆท่านทิ้งผมได้ยังไง ทิ้งงั้นเหรอพระเป็นเจ้าทรงเอ็ด เราส่งเรือพายไปแล้วก็เรือยนต์จนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์เลยนะท่านตวาดก้อง แล้วเจ้ามัวรอพระแสงอะไรฮะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ที่ควรเข้ารับการรักษา ก่อนอื่นคุณคงต้องทราบก่อนว่า ยาใดช่วยเรื่องอะไรได้บ้างและไม่ช่วยเรื่องอะไรบ้าง หรือมีโรคแบบใดบ้างที่ถูกกับการรักษาแผนปัจจุบัน โรคชนิดใดที่ควรบรรเทาด้วยการบำบัดมากกว่า ซึ่งถ้าเราจะพึ่งพาระบบบำบัดในร่างกายของตัวเราเองมากกว่าพึ่งพายา ก็เป็นเรื่องที่น่าจะดีกว่า ตัวอย่างเช่นเรื่องของโรคติดต่อ ความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์สมัยศตวรรษที่ 20 ของเรา คือระบบสาธารณสุขที่ดีขึ้น มีการฉีดยาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน และมีการคิดค้นยาปฏิชีวนะขึ้นมา ในช่วงต้นๆศตวรรษที่ 20 สาเหตุการตายประการหนึ่งที่เราพบกันบ่อยมากในวัยเด็กและวัยหนุ่มสาวมักเกิดจากโรคติดต่อ ส่วนในช่วงเวลาถัดไป กลุ่มโรคภัยที่เกิดจากความเสื่อมเรื้อรังมักเกิดในวัยผู้สูงอายุได้เข้ามาแทนที่กลุ่มโรคระบาด ทรัพยากรต่างๆและการแพทย์ได้ถูกนำไปใช้ในการรักษาโรคจำพวกนี้เป็นอย่างมากที่สุด จากจุดเปลี่ยนนี้ทำให้ผู้คนพากันทำใจยอมรับโรคติดต่อได้มากกว่าเพราะอย่างน้อยโรคติดต่อก็เป็นสิ่งที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียและเชื่อกันว่ายาปฏิชีวนะหรือยาวิเศษย่อมจะช่วยป้องกันได้ 100% แต่ทว่าการมองด้วยสายตาเช่นนี้กลับไม่เป็นที่ยอมรับของกลุ่มแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อเพราะแพทย์กลุ่มนี้ได้เล็งเห็นแล้วว่าเชื้อโรคติดต่อทั้งหลายได้หวนกลับมาใหม่ด้วยความสามารถและความทนทานต่อยาที่มากขึ้นกว่าเดิม โรคภัยต่างๆที่มนุษย์คิดว่าสามารถเอาชนะได้อย่างราบคาบแล้วอย่างเช่นวัณโรคได้หวนกลับมาใหม่หรือเชื้อโรคโกโนเรียที่มนุษย์คิดว่าไม่สามารถทนทานต่อยาปฏิชีวนะได้ก็ได้กลายมาเป็นโกโนเรียที่ดื้อยามากกว่าเดิม แย่ยิ่งไปกว่านั้นอัตราการเกิดโรคที่ทนทานต่อยาปฏิชีวนะใหม่ๆเพราะยาตัวใหม่นี้อาจจะช่วยควบคุมโรคไว้ได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนแต่หลังจากนั้นเชื้อโรคก็เรียนรู้ที่จะมีชีวิตรอดเมื่อเชื้อโรคในเมืองชิคาโกดื้อยาได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เชื้อโรคตัวนั้นก็อาจจะถูกนำพาไปปักกิ่ง ข้อเท็จจริงที่เราจำเป็นต้องก้มหน้ายอมรับก็คือ มนุษย์เรากำลังสิ้นอาวุธที่จะต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจนี้ได้นำไปสู่ประเด็นคำถามที่สำคัญยิ่งว่าควรหรือไม่ที่เราจะวางความเชื่อมั่นศรัทธาไว้กับอาวุธเพื่อประหัตประหารเชื้อโรค หรือเราควรเชื่อมั่นในศักยภาพที่อยู่ภายในตัวเองซึ่งจะทำให้เราอ่อนแอลงน้อยกว่า ประสบการณ์จากยาปฏิชีวนะและแบคทีเรียบอกเราว่าการพึ่งพายาที่เป็นอาวุธต่อสู้เชื้อโรคเพียงอย่างเดียวนั้น ไม่ว่าอาวุธจะทรงประสิทธิภาพเพียงใดในครั้งแรกก็จะด้อยประสิทธิภาพลงไปเรื่อยๆในครั้งต่อๆไป เพราะอาวุธเหล่านั้นนั่นแหละที่เป็นตัวกระตุ้นวิวัฒนาการของเชื้อแบคทีเรียให้มีพิษมากขึ้น ทำให้เชื้อก้าวร้าวรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในอีกทางหนึ่งหากเราได้หันมาสนใจเพื่อเสริมสร้างร่างกายเราให้เข้มแข็งเพื่อต้านทานโรคได้ดีขึ้น เชื้อโรคก็จะยังคงอยู่ในลักษณะเดิมของมัน โดยที่เรายังสามารถป้องกันมันได้อยู่ ผมคิดว่าจะเป็นการฉลาดมากกว่าที่เราจะพึ่งพาระบบบำบัดโรคจากภายในที่อยู่ในตัวเราเองแทนการคอยพึ่งพาแต่ยาและคุณหมอนะครับ ถามว่าถ้าบำบัดตนเองแล้วไม่ดีขึ้นเป็นเพราะตัวเราที่ทำผิดหรือเปล่า เมื่อผมถามใครๆว่าทำไมเขาจึงคิดว่าเขาป่วยผมก็มักจะพบคำตอบที่น่าสนใจเสมอ สมัยที่ผมยังเป็นนักศึกษาแพทย์ผมถามคำถามนี้กับสุภาพสตรีวัยคุณยายหลายคนที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมทุกท่านล้วนบอกว่าเป็นเพราะความเจ็บป่วยในอดีตทั้งสิ้น เมื่อ 20 ปีก่อนนี้ยายล้มหน้าอกกระแทกเอาเข้ากับโต๊ะฟกช้ำอยู่นานเลย ตอนอายุ 20 ปีกว่าๆฉันประสบอุบัติเหตุโดนกระแทกที่หน้าอก จนทุกวันนี้เมื่อผมถามคำถามเดียวกันกับคนไข้มักไม่มีใครพูดถึงความเจ็บป่วย ตรงกันข้ามกลับบอกว่า ดิฉันคั่งแค้นสามีมากเก็บกดอยู่นานหลายปีเลยค่ะ หรือ ฉันไม่เคยให้ใครเห็นน้ำตาหรอก หรือ ฉันไม่แคร์หรอกว่าตัวเองจะเป็นยังไง คำพูดพวกนี้แหละครับที่บ่งบอกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดแต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนถึงอะไรล่ะครับ วัฒนธรรมที่เราเชื่อถือในปฏิสัมพันธ์ระหว่างกายกับใจ รวมทั้งแนวคิดจากหนังสือประเภทดูแลตัวเองและปรัชญาชีวิตยุคใหม่สมัยใหม่หรือพวก New Age ได้กล่อมเกลาให้เราต้องรับผิดชอบชีวิตของเราเองเพราะเชื่อว่าเราป่วยไข้ก็เพราะนิสัยและจิตใจของตัวเองที่เก็บกดความรู้สึกต่างๆไว้จนเกินเหตุ หรือใช้ชีวิตโดยที่ไม่ให้ความสำคัญกับความสุขทางใจ ผู้ที่เผยแพร่แนวคิดต่างๆข้างต้น ล้วนเป็นผู้ที่มีเจตนาดีแต่ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นก็คือ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราพากันโทษตัวเองไปทั้งหมดเพราะฉันไม่ดีเองก็เลยเป็นมะเร็ง นี่ถ้าไม่ดีขึ้นเรียกว่าเรานี่ย่ำแย่จริงๆ ความคิดทำนองนี้นั่นแหละครับที่ไม่ให้ผลดีต่อการบำบัดโรคเลย ความคิดแบบเดิมๆที่ว่ามะเร็งเต้านมเกิดจากอุบัติเหตุตอนสาวๆนั้นไม่มีหลักฐานรองรับเลย ซึ่งก็ไม่ได้ถูกต้องกว่ากับการที่เราตั้งสมมติฐานว่ามะเร็งชนิดนี้เกิดจากความเก็บกด สำหรับผมเองคิดว่ามะเร็งเต้านมเกิดจากความซับซ้อนทางพันธุกรรมและปัจจัยแวดล้อมเช่นความเป็นอยู่อาหารสุราสารพิษเอสโตรเจนและอื่นๆซึ่งอาจจะมีส่วนมากกว่าปัจจัยทางอารมณ์เสียอีก แต่ก็มีส่วนที่ว่าความเศร้าซึมหรือความหดหู่อาจจะเป็นตัวไปสกัดระบบภูมิคุ้มกันจนเซลล์ร้ายบางตัวพอกพูนขึ้นเป็นก้อนเนื้อร้ายที่สามารถมองเห็นได้ แต่ผมไม่ได้ยอมรับความคิดในแง่ที่ว่าคนเราทำตัวเองให้เป็นมะเร็งเพราะไม่ยอมระบายอารมณ์ร้ายๆออกมา และยิ่งไม่ยอมรับความคิดที่ว่าการที่เราบำบัดตัวเองไม่ได้สำเร็จเด็ดขาดนั้นเป็นเพราะ จิตใจของเราบกพร่องหรือเป็นเพราะผู้ป่วยไม่มีการปรับปรุงจิตวิญญาณตัวเองอย่างเด็ดขาด นายแพทย์ลาลี่ ดอสซี่ซึ่งเป็นนักวิชาการหนึ่งในจำนวนน้อยคนที่ได้มีการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการสวดมนต์ภาวนากับการบำบัดโรค เขาได้รวบรวมกรณีศึกษาจากนักบวชจำนวนมากทั้งในโลกตะวันออกและตะวันตกที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งและต้องเสียชีวิต พบว่า มีนักบวชจำนวนมากที่เสียชีวิตด้วยมะเร็ง จนแทบจะบอกได้เลยว่าภัยร้ายที่คุกคามวงการนักบุญก็คือมะเร็งนี่เอง ดังนั้นหากมีใครที่มาเป่าหูคุณว่าคุณจะหายจากโรคก็ต่อเมื่อคุณบรรลุธรรมหรือสามารถปล่อยวางจิตใจได้จนบริสุทธิ์ว่างเปล่าแล้วล่ะก็อย่าไปเชื่อเชียวนะครับ คำถามการที่มะเร็งไม่ลุกลามหรือหายไปได้นั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งของการบำบัดตัวเองหรือเปล่า คำตอบเนื่องจากมะเร็งเป็นโรคที่เราหวาดกลัวกันมากและรักษาได้ยากเราไม่ค่อยพบผู้ป่วยที่หายจากมะเร็งจนสมบูรณ์จนดูเหมือนว่านี่เป็นเรื่องเพ้อฝัน พอมีผู้ป่วยที่หายจากมะเร็งได้จึงเป็นการจุดประกายความสนใจและถูกสื่อมวลชนนำไปตีพิมพ์เผยแพร่ ในความคิดเห็นของผมผมคิดว่ามะเร็งไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนักหรอกครับแต่เป็นกรณีพิเศษที่เบี่ยงเบนความสนใจของเราไปจากการบำบัดสำคัญที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆในร่างกายอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นเรื่องที่เราไม่เห็นจึงไม่ตื่นเต้นกันการที่ร่างกายเราควบคุมมะเร็งไว้ได้นั้นเป็นการบำบัดจากภายใน แต่ระบบบำบัดที่ดำเนินอยู่เป็นกิจวัตรต่างหากที่เราต้องให้ความสำคัญเสียตั้งแต่วันนี้ ศาสนาพุทธนิกายเซนได้กล่อมเกลาให้นักบวชของเขาเห็นสิ่งที่พิเศษในความสามัญ และให้ถอดกรอบแว่นตาสีเทาที่บดบังสัจจะต่างๆออกทิ้งไปเสีย ทำให้เขาได้เห็นสิ่งที่พิเศษหรือความอัศจรรย์ของกิจวัตรต่างๆที่ผู้หัดทำสมาธิมักจะตั้งเป้าที่จะบรรลุธรรมได้ด้วยสภาพจิตที่ไม่ธรรมดา ตัวอย่างเช่น นึกถึงสภาวะที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ หรือได้ยินเสียงที่คนธรรมดาไม่ได้ยิน หรือจะเป็นเรื่องของพลังจิตเป็นต้น ทว่าบรรดาปรมาจารย์ทางนิกายเซนจะสอนว่า ความไม่ธรรมดาเหล่านั้นไม่สอดคล้องกับกระบวนการพัฒนาทางจิตตารมณ์และสอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ในทางตรงข้ามกลับจะสอนให้ลูกศิษย์พิเคราะห์ลักษณะสิ่งรอบกายที่เป็นไปโดยปกติเช่น การหายใจเข้าการหายใจออกเป็นต้น อย่าว่าแต่จะให้ซาบซึ้งเลยล่ะครับแต่คนเราจะรับรู้ว่าร่างกายเรามีกิจวัตรหลักอยู่ที่การบำบัดตนเองอยู่ทุกนาทีเป็นเรื่องที่ยากพอแล้ว จากปัจจัยบั่นทอนจากความเปลี่ยนแปลงทุกขณะที่เกิดขึ้น ก็น่าประหลาดใจว่าคนเราสามารถรอดชีวิตอยู่ได้อย่างไร แม้แต่วินาทีที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ ขอให้ลองหยุดคิดสักครู่ ในตอนที่คุณกำลังรับรังสีที่อาจจะเป็นอันตรายต่อ DNA หรือกำลังมีเซลล์นับล้านแบ่งตัวกันยุบยับอยู่ภายในตัวคุณอันอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางพันธุกรรมได้ตลอดเวลา โมเลกุลสารพิษนับล้านค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของคุณตามช่องทางต่างๆแรงดึงของความเสื่อมถอยที่หน่วงเหนี่ยวเนื้อเยื่อทั้งหลายของเรา ความเครียดจากการเสื่อมสภาพตามวัย นี่ยังไม่รวมถึงสภาวะอารมณ์อันผันผวนที่ไปกดดันเซลล์ประสาทและดุลยภาพแห่งร่างกายและจิตใจของเราเลยนะครับ ผมว่าการรอดชีวิตไปได้วันๆโดยไม่ได้เจ็บไข้ร้ายแรงอะไรนั้นเรียกว่าต้องใช้คำว่ามหัศจรรย์เลยล่ะครับ การที่พวกเราทั้งหลายนั่งสุขสบายด้วยสุขภาพอันเป็นปกตินี้คือบทพิสูจน์ว่าระบบบำบัดของเรากำลังทำงานอยู่และยังเป็นปกติดี คุณค่าที่ไม่มองเห็นด้วยตาเปล่าตรงนี้ล่ะครับไม่ได้อยู่ที่การบรรเทาโรคภัย แต่อยู่ที่การดำรงร่างกายให้ปกติอยู่ได้ต่างหากนี่แหละครับ คือโอกาสที่คุณจะได้ซาบซึ้งกับความพิเศษในความสามัญของร่างกายคุณนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปวันนี้ลาไปก่อนอ้อฝากกด Subscribe กับช่อง Book for Life ด้วยนะครับสวัสดีครับ